เชฟแซ่บหลายสวัสดีครับ เชฟหนีเที่ยววันนี้จะพาทุกๆคนไปที่เขาสวรรค์นะครับ เขาสวรรค์สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ นี่ครับบรรยากาศไตเติ้ลให้ดูตัวอย่างหน่อยครับบรรยากาศชิลๆอากาศดีมากๆนี่ครับ เราจะมาบอกว่าเราเดินทางยังไงนะครับ กว่าจะได้บรรยากาศอย่างนี้เราต้องตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับ เก็บของแต่งตัวออกจากบ้านตีหนึ่งครึ่งนะครับ ใช้เส้นทางบายพาสปราณบุรีชะอำนะครับ ใช้เส้นทางบายพาสปราณบุรีวิ่งไปชะอำเข้าปั๊มลุงเท่ง เสร็จแล้วก็มาโผล่ทางแยกวังมะนาวนะครับ แล้วก็เข้าปากท่อเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปตาม จี พี เอส นะครับ มืดมากๆเลยทุกๆคน น่ากลัวมากๆเลยครับ นี่ก็น่าจะเป็นเวลาตีสามกว่าๆนะครับ วิ่งมาชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ครับป้ายทางบอกไปตาม จี พี เอส นะครับ มองซ้ายมองขวารู้สึกมืดมากๆเลยทุกๆคน เป็นเส้นทางครั้งแรกในชีวิตของเชฟนะครับ ที่จะเดินทางตอนกลางคืน และนี่ก็เป็นเวลาตีสี่กว่ารู้สึกมืด มองซ้ายมองขวาไม่มีบ้านคนเลย ไม่มีแสงไฟ รถก็ไม่มีผ่านเชฟรู้สึกผวาผวาหวั่นหวั่นเหมือนกันนะครับ ขับไปคนเดียวบินเดี่ยวครับงานนี้ กลัวก็กลัวแต่ใจมันก็ใฝ่ฝัน พอถึงตีนเขาต้องพักก่อนสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ รอให้เช้าก่อน เพราะเชฟรู้สึกไม่ปลอดภัยกับเส้นทางนะครับ มันมืดเหลือเกินนะครับนี่ครับ เริ่มเช้าแล้ว เชฟก็สตาร์ทออกเดินทางต่อไปนะครับบรรยากาศข้างทางเริ่มมองเห็นบ้าง ก่อนทางขึ้นเขาก็มีตลาดนัดตอนเช้าประมาณตีห้าครึ่งนะครับหน้าวัดห้วยม่วงนะครับ แถวแถวโป่งแห้งสวนผึ้งราชบุรีนะครับ ตลาดนัดเช้าเชฟก็ไปซื้อของกิน ได้ไก่ทอดข้าวเหนียวนะครับ ผู้คนเช้าๆนะครับจับจ่ายใช้สอยกันยามเช้าบรรยากาศดีดีเชฟก็แวะซื้อน้ำหนึ่งแพ็คไปฝากพี่ทหารด้านบนนะครับ ซื้อร้านค้าอยู่หน้าวัดเนี่ยแหละครับ ได้น้ำหนึ่งแพ็คก็เตรียมตัวออกไปของกินพร้อมน้ำพร้อมนี่ครับบรรยากาศเช้าๆสดชื่นครับอ่ะเดินทางไปรอเชฟก็เดินทางไปที่ฐานกองร้อยนะครับนี่ครับทางระหว่างทางที่จะไปฐานนู้นนะครับ ข้ามสะพานมีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเก็บเกี่ยวบรรยากาศก่อนนะครับ ช่วงแรกๆผ่านหมู่บ้านคนพอสมควรนะครับเช้าแล้วเชฟก็รู้สึกมั่นใจการเดินทางขึ้นครับ ต่างจากเมื่อคืนนี้มืดมากๆ มาถึงกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์สาม นะครับบรรยากาศก่อนทางขึ้นนะครับนู่นฝั่งนู้นนะครับมองไกลๆเป็นฐานของทหารเขานะครับ เรารอเวลานะครับ เพราะว่าเขาเปิดกันเจ็ดโมงนะครับ เราก็ไปต่อเพื่อที่จะไปขึ้นนะครับ ติดต่อทหารเรียบร้อยแล้วเจ็ดโมงเราก็ต้องผ่านด่านนะครับ บรรยากาศเช้าๆนี่ครับ อากาศดีมากๆนี่ครับ ตรงฐานทหารพรานนะครับ รอเวลาเพราะเรานัดทหารแล้วว่าพี่ทหารไปแล้วว่าเจ็ดโมงผ่านทางได้นะครับ เรารอเวลานะครับ พี่ทหารใจดีทุกคนนะครับ พูดจาดีน่ารักทุกคนเลยครับ ชมออกจากใจนะครับ นี่ครับเชฟก็ถ่ายรูปพลางๆ รอเวลาเจ็ดโมง เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวเดินทางครับ แนะกับน้องเขาที่มาจากปากช่องนะครับ เพื่อนในเพจรถเล็กทัวริงนะครับ เพื่อนในเพจรถเล็กทัวริงนัดแนะกันไว้เจอกันที่ปากทางขึ้น ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ นี่บรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศา อ้าวแล้วเราก็ออกเดินทางไปที่ด่านผ่านขึ้นเขาสวรรค์นะครับ ทุกๆคนเอฟก็เอาบรรยากาศชิลๆลมเย็นๆมาให้ชมนะครับ อากาศหนาวเย็นนะครับ หนาวเย็นบรรยากาศเช้าๆดีให้สิบเต็มสิบเลยนะครับทุกๆคน นี่ครับบรรยากาศที่หน้าป้อมของพี่ทหารพรานนะครับ เขาจะตั้งด่านไว้ตรงนี้ เชฟก็รอนี่ครับ อีกพักหนึ่งก็เจ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวพี่ทหารก็มาดูบรรยากาศตอนเช้าๆนี่ครับ มีบึงใหญ่ๆ ถ่ายรูปเย็นๆสวยๆรอพี่ทหารมาให้ผ่านทางนะครับ นี่ป้อมเขาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงเอ่อเขาเรียกคริสตจักรคริสตจักรโป่งแห้งนะครับสวนผึ้งราชบุรีนะครับนี่น้องเขามาถึงแล้วสองคันมาสี่คน นี่ครับสวัสดีครับทุกๆคนนี่เพื่อนใหม่ได้เพื่อนใหม่ไปแล้ว เราจะไปด้วยกันอ้าวเรียบร้อยแล้วเราขึ้นไปเลยเงียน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 บรรยากาศทางก็โหดมากครับ โอ้โห เงียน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 รถเชฟก็ไปริ้วริ้วริ้วนะครับ น้องเขาสอนสองคนก็ขึ้นลำบากนะครับ ดูทางนะครับเป็นร่องน้ำด้วยชันด้วยนะครับ แต่เชฟด้วยประสบการณ์ของวัยดึกดำบรรพ์ <laughs> อดีตเคยเป็นเด็กซิ่งมาก่อนครับ ไปแล้วเชฟไปก่อนแล้วครับ เด็กซิ่งของเมืองบุรีรัมย์ครับมาเน่ๆโอ้โห เชฟไปเร็วเลยครับ น้องเขาตามมาสองคัน นี่ครับ น้องเขาตามมาสองคันขึ้นมั่งจอดมั่งคนชวนผู้หญิงก็เดินไป เขาก็พักก่อนให้เชฟนำหน้าก่อนนะครับ เพราะน้องเขาไปไม่ได้แล้ว ต้องเดินผู้หญิงเดิน ผู้ชายขับรถรู้สึกว่าจะถอยนะครับ ไปไม่ได้ก็ต้องกลับนะครับ ส่วนเชฟขอตัวขึ้นไปก่อนเลย นี่ครับบรรยากาศระหว่างทางนะครับโอ้โหเห็นหมอกแล้วเห็นหมอกแล้วสุดยอดทุกๆคน นี่ตื่นหมอกครับตื่นหมอก ผีบ้าตื่นหมอกเชฟออกมาเที่ยวหนีเที่ยวแล้วเย้ชมบรรยากาศทางขึ้นก่อนนะครับทุกๆคนนี่ครับโอ้โหทิวเขาซับซ้อนลมเย็นๆนี่ครับโอ้โห บรรยากาศช่างดีแสนดี ดีใจที่ได้ออกมาใช้ชีวิตนะครับทุกๆคนถ้ามีโอกาสก็ต้องออกมากันนะครับ นี่ครับทางขึ้นชันๆหน่อยหนึ่งนะ แต่ก็ไปได้นี่ครับ พอมาเจอบรรยากาศตรงนี้ก็รู้สึก เป็นรางวัลของชีวิตครึ่งทางแล้ว ใกล้จะขึ้นถึงเขาบนยอดแล้วเชฟก็ออกมาใช้ชีวิตให้เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาบ้าง ผ่อนคลายชีวิตบ้าง นี่ทางตรงนี้มหาโหดมากเลยครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาถึงแล้ว ทางขึ้นบนยอดชั้นที่ฐานสองนะครับเขาเรียกฐานสองครับตรงนี้ นี่ครับ โอ้ สวยงามมากนะครับทุกๆคน นี่ไง วิว สามร้อยหกสิบ องศา มีหมอกอ่อนๆนะครับ ภูเขาสลับซับซ้อนกัน สวยงามอากาศเย็นนะครับ นี่ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งได้นะครับทุกๆคน บรรยากาศนี่ยังแบบเย็นมีหมอกนะครับ มีผู้คนเข้ามากางเต็นท์พักผ่อนกัน ส่วนเชฟมาถึงเช้าก็คงจะได้นั่งดูชมวิวอย่างเดียว แล้วก็นั่งกินข้าวกินปลานะครับ นี่ แอคอาร์ต แอคอาร์ต บรรยากาศมันได้จริงๆ สุดยอด อ้อยเมื่อยตัว นี่ครับ บรรยากาศมันดีครับ มองไปสุดลูกหูลูกตา มีหมอกสลับซับซ้อนกับทิวภูเขา ฝั่งนู้นน่าจะเป็นฝั่งชายแดนพม่านะครับ อากาศดีมากๆเลยครับ เย็นสบาย ลมพัดเบาๆ นี่ครับ ให้ดูมุมกว้างๆอีกรอบหนึ่งนี่ครับ รถกระบะ รถมอเตอร์ไซค์เขาขึ้นมากันได้นะครับ ที่หุบเขาสวรรค์ สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ เส้นทางก็พิมพ์เลยครับ Google Google Map นะครับ วิ่งมาได้เลย แต่ก็แนะนำให้นะครับ แนะนำให้มากลางวันนะครับ อย่าเหมือนเชฟนะครับ มาตีสองตีสามนี่รู้สึกจะเปลี่ยวนะครับ คนไม่เคยมาอันตรายมากๆ เชฟก็ผวาไปนิดนึงแหละครับ วิ่งตอนกลางคืนนะครับนะ แต่เจอบรรยากาศแล้วมันก็รู้สึกว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่แลกมานะครับ บรรยากาศมันดี ลมเย็นสบาย มีความสุข ใช้เวลาแค่ หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันกับการเที่ยวของเชฟนี่ครับ บรรยากาศเช้าๆลมเย็นๆ คุ้มค่ากับการได้เดินทางนะครับ แนะนำให้ทุกคนมาได้นะครับ แต่ว่ามอไซค์ต้องมาเดี่ยวๆนะครับ ซ้อนสองขึ้นลำบากนะครับ รถใหญ่ก็ลำบากนะครับ ถ้าไม่ไหวก็ต้องเดินเอานะครับ ถ้าใจสู้ก็มาถึงนะครับทุกๆคน รู้สึกว่ามอไซค์ซ้อนสองนะอัดขึ้นมาลำบากมากๆ เห็นน้องเขาแล้วน้องเขาถอดใจนะครับ ไม่ได้มาเลย น้องเขากลับไปแล้วสองคันนะครับ มาไม่ได้ขึ้นไม่ไหว แต่ว่าเชฟมาคนเดียวก็มาเจอเพื่อนข้างบนนี่แหละครับ ที่มานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดกันแล้วมีความสุขแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆ ในการท่องเที่ยว แล้วเชฟก็กินไก่ทอดข้าวเหนียวที่เชฟซื้อมาด้านล่างเมื่อกี้นี่ไง เคี้ยวเคี้ยวอร่อยอร่อยโอ้บรรยากาศมันดีจริงๆวิวหลักล้านกับข้าวหลักสิบ ได้ไก่กับข้าวเหนียวมาสี่สิบห้าบาทแต่ว่ามากินวิวหลักล้านนี่ก็น้องหมาเช่นเดิมน้องหมาไปตรงไหนก็มีแต่น้องหมามาเป็นเพื่อนนะครับ ไปหาเอาข้างหน้าน้องหมาก็มาหานะครับได้กระดูกไก่ไปกิน เดินจุกตูดนะครับตามตลอดเลยนะครับไม่ไปไหนนะครับบรรยากาศลมเย็นๆกับอีเดงพาเรตของเรานะครับอีแดงพาเรตของเชฟนี่ก็ไปได้ทั่วนะครับ นี่บรรยากาศของเชฟมาให้ดูกัน เดี๋ยวเราก็ชมบรรยากาศก่อนที่เราจะกลับนะครับประมาณเก้าโมงแดดเริ่มจะออกแล้วแล้วเราก็ต้องเดินทางกลับเพื่อที่จะไป ห้วยคอกหมูนะครับนี่ไงทางไปห้วยคอกหมูจุดชมวิวห้วยคอกหมูนะครับทุกๆคน เส้นทางก็โหดครับแต่ โหดสู้ ขึ้นเขาสวรรค์ไม่ได้เขาสวรรค์สักครู่นี้โหดมากๆอันนี้ก็พอวิ่งไปได้นะครับแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังกันบ้าง ต้องใช้ความชำนาญกันบ้างครับเพราะอาจจะลื่นไหลได้เราถึงแล้วจุดชมวิวห้วยคอกหมูบรรยากาศสามร้อยหกสิบองศา นี่ครับบรรยากาศจริงๆแล้วดีมากๆนะครับตรงนี้วิวสวยมากแต่เพียงว่าพอเราถ่ายมาแล้วมันได้ภาพอย่างนี้นะครับแต่ภาพจริงๆนะครับสวยมากๆนี่ครับวิวสวยวิวกว้าง ตรง ห้วยคอกหมูนะครับห่างจาก เขาสวรรค์ประมาณไม่เกินสิบโลได้นะครับประมาณนี้เราก็มาถ่ายรูปก่อนที่เราจะเดินทางกลับกันนะครับ หากมีโอกาสแวะมาเที่ยวได้นะครับตรงไหนทางพอขึ้นได้ก็ขึ้นไปนะครับถ้าขึ้นไม่ได้ก็ต้องถอยกันนะครับเพราะว่าทางก็ค่อนข้างจะชันแล้วก็ราเบรกอะราขาลงมันจะถลายนะครับทุกๆคน ได้บรรยากาศมาชมกันชื่นชมกันชอบกันนะครับฝากติดตามเชฟแซ่บหลายเชฟวิเชียรแซ่บหลายเชฟหนีเที่ยวด้วยนะครับ พยายามจะหาโอกาสไปเที่ยวแล้วก็เอาภาพต่างๆมาฝากทุกๆคนนะครับอ่าแล้วเชฟก็ชมบรรยากาศกินบรรยากาศเริ่มจะอิ่มและเริ่มอากาศเริ่มร้อนแล้วประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่า ก็เตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะครับทุกๆคน คลิปเที่ยวเขาสวรรค์สวนผึ้งราชบุรีค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าการรวบรวมรายละเอียดไว้ให้ครบถ้วนเผื่อทุกคนอยากจะมาชมนะครับมีข้อสงสัยติชมได้นะครับหรือว่าสอบถามเชฟได้นะครับ Facebook เชฟวิเชียรแซ่บหลายนะครับแล้วก็เพจ เชฟวิเชียรแซ่บหลายเชฟหนีเที่ยวนะครับแล้วก็ YouTube เชฟวิเชียรแซ่บหลายนะครับให้ทุกคนติดติดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวเชฟ ไปเที่ยวมาแล้วก็จะมาแบ่งปันกันนะครับนี่ครับขาลงของเรานี่ครับทางจะชันชันชันอย่างนี้นะครับ นี่ครับทางลงของห้วยคอกหมูจุดชมวิว ขับรถด้วยความระมัดระวัง ท่องเที่ยวมีความสุข ดูแลธรรมชาติให้สวยงามนะครับ อย่าทำลายธรรมชาติ เขาสวรรค์สวยงามนะครับ ขับขี่ปลอดภัยมีความสุขกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ